ร่วมงานแต่งต๊อบ ชมพู่-น็อตเกี่ยวก็ร่วมงานมันแต่งตอนอัยยวัฒน์-ออย นันทิสากรุ๊ปช็อตครอบครัวน่ารักมากเห็นแล้วยิ้มเลย งานฉลองสมรสพระราชทานระหว่างต๊อบ อัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภาประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท King Power และประธานสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้กับเจ้าสาวสุดสวยออย นันทิสาตันยงเวชทายาทตระกูลธุรกิจชุดนักเรียนตราท็อปสันงานถูกจัดขึ้นณเดอะพาวิลเลียนแอทศรีวารีเมื่อค่ำคืนวาน 28 มกราคม ต้องบอกว่าเป็นงานแต่งที่รวมบุคคลดังจากหลากหลายวงการเลยทีเดียว และหนึ่งในนั้นคือคุณแม่ซุปตาชมพู่อารยาที่ควงคู่มากับสามีสุดหล่อน็อต วิศรุต รังสีสิงห์พัฒน์พร้อมด้วยลูกชายฝาแฝดสายฟ้าพายุเดินทางมาร่วมยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วย และก่อนออกจากบ้านแม่ชมได้จัดกรุ๊ปช็อตของตนเองในชุดเดรสสวยสีชมพูสดใสบอกเลยว่าสมกับเป็นตัวแม่จริงๆ ด้านพ่อน็อตสูงสุดสากลหล่อออร่าเต็มเฟรมมากๆ มาถึงลูกๆพี่สายฟ้าพี่พายุก็หล่อเนี้ยบแป๊ะมากๆ เหมือนพ่อน็อตที่สุด เป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วแฟนคลับยิ้มตามเลย โดยเฉพาะสาวน้อยเล็กสุดของบ้านน้องเกลที่งานนี้ไม่ได้ออกงานคู่กับแม่ชมทำแฟนๆแอบเสียดายไม่ได้เห็นชุดคู่แม่ลูกเลยทีเดียว ซึ่งคุณแม่ได้เขียนแคปชั่นแซวลูกสาวไว้ว่า มีคนไม่ได้ไปงาน Congratulations to the beautiful couple AI Top OILNUNTISA